ที่เวทีกลางอาคารอเนกภิรมย์อำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์นายชูศักดิ์ชุนเกาะปลัดจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานในพิธีเปิดงานวันมะม่วงและของดีอำเภอหนองไผ่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งจัดขึ้นระหว่างที่ สามสิบถึงสามสิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมาเพื่อเป็นการรักษาผลผลิตมะม่วงซึ่งถือเป็นเอกลักษณ์และผลผลิตที่ขึ้นชื่อของอำเภอหนองไผ่ให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายโดยมีนายชัยสิทธิ์ชัยสำริดผลในอำเภอหนองไผ่กล่าวรายงานวัตถุประสงค์พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการรัฐวิสาหกิจกำนันผู้ใหญ่บ้านองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นชาวสวนมะม่วงและพี่น้องประชาชนชาวอำเภอหนองไผ่เข้าร่วมงานอย่างคับคั่งจากนั้นประธานในพิธีร่วมเดินรับชมบูธแสดงผลิตภัณฑ์มะม่วงจาก สิบสาม ตำบลในเขตอำเภอหนองไผ่ซึ่งแต่ละตำบลต่างจัดเตรียมผลผลิตแปรรูปจากมะม่วงมาให้ผู้เข้าร่วมงานได้รับชมชิมช็อปอย่างจุใจเช่นแหย่มะม่วงมะม่วงแช่อิ่มข้าวเหนียวมะม่วงมะม่วงกวนยำผลมะม่วงน้ำมะม่วงปั่นน้ำพริกมะม่วงมะม่วงกวนกะทิส้มตำมะม่วงมะม่วงลอยแก้วมะม่วงหยีข้าวเกรียบมะม่วง ซุปใบมะม่วงมะม่วงดองมะม่วงกวนเส้นเป็นต้นโดยเฉพาะที่บูธของเทศบาลตำบลหนองไผ่ซึ่งนายสิริชัยจันทร์พัชรินทร์นายกเทศมนตรีตำบลหนองไผ่ได้ลงมือปิ้งขนมปังทาด้วยแยมมะม่วงพร้อมทั้งรับประทานโชว์ความอร่อยแจกจ่ายให้กับผู้มาร่วมงานได้ชิมกันอย่างทั่วถึงขณะเดียวกันอีกหนึ่งสีสันภายในงานคือการประกวดสาวกระดังงาลนไฟมัดใจหนุ่มชาวสวนมะม่วงควงกันไปวัดโดยผู้เข้าแข่งขันชายหญิงทั้ง สิบสาม ตำบลจะต้องมีอายุระหว่าง สี่สิบห้าถึงห้าสิบห้า ปีขึ้นไปและคู่สมรสตายหรือเลิกราหรือไม่เคยแต่งงานโดยในรอบแรกจะเปิดโอกาสให้ทางฝ่ายหญิงแต่งกายด้วยเสื้อม่อห้อมนุ่งผ้าถุงขึ้นมาเดินแนะนำตัวบนเวทีตามด้วยสวมใส่ผ้ากันเปื้อนพร้อมอุปกรณ์มีดปอกผลไม้เพื่อทำการปอกมะม่วงสุกจำนวนสองกิโลกรัมหรือสิบลูกให้ทางฝ่ายชายซึ่งเป็นหนุ่มสวนมะม่วงขึ้นมาแข่งขันกินมะม่วงที่ฝ่ายหญิงปอกไว้ให้หมดซึ่งในขณะเดียวกันฝ่ายหญิงต้องไปทำการเปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นชุดสำหรับไปวัดพร้อมถือถุงผ้าตะกร้าปิ่นโตเพื่อร่วมอนุรักษ์ประเพณีไทยจากนั้นให้ทั้งหมดขึ้นเวทีตอบคำถามเกี่ยวกับมะม่วงจนได้ผู้ชนะสาวกระดังงาลนไฟมัดใจหนุ่มสวนมะม่วงควงกันไปวัดประจำปีนี้คือฝ่ายหญิงชนะเลิศอันดับหนึ่งคือผู้เข้าประกวดหมายเลขสามจากตำบลวังโบดอันดับสองผู้เข้าประกวดหมายเลขสองตำบลบ่อไทยและอันดับสามผู้เข้าประกวดหมายเลขสิบสองตำบลกองทูลส่วนผู้ชนะฝ่ายชายชนะเลิศอันดับหนึ่งคือตำบลนาเฉลียงอันดับสองตำบลบ่อไทยและอันดับสามตำบลท่าแดงทั้งนี้อำเภอหนองไผ่นับเป็นพื้นที่ที่มีเกษตรกรประกอบอาชีพทำสวนผลไม้หลากหลายชนิดโดยเฉพาะมะม่วงมีเกษตรกรปลูกมากกว่า สองหมื่น ไร่เกษตรกรประมาณ หนึ่ง พันห้าร้อย ราย โดยเกษตรกรมีรายได้จากการประกอบอาชีพนี้เป็นมูลค่ากว่า สี่ร้อย ล้านบาท และปลูกกันอย่างแพร่หลายเกือบทุกหมู่บ้านและทั้งตำบล เนื่องจากมีสภาพพื้นดินที่เหมาะสม ทำให้ผลผลิตที่ออกมามีคุณภาพ และตรงกับความต้องการของท้องตลาด ประกอบกับช่วงที่ผ่านมา ผลผลิตทางการเกษตรเช่นข้าวข้าวโพด มันสำปะหลังอ้อย ราคาตกต่ำ จึงถือว่าเป็นโอกาสและเป็นทางเลือกให้แก่เกษตรกรในการสร้างอาชีพใหม่ ที่มีรายได้ค่อนข้างสูงและมั่นคง แต่เราจะมีการแปรรูปเพื่อเพิ่มมูลค่าผลผลิตด้วย
หมายเลขสามแดงนิดนักว่านักมงครับ รับสายสะพายก่อนนะครับ
อย่างนี้เขาเรียกว่าสวยสมมงกับคุณเล่
ครับผมแล้วก็ ขอเสียงปรบมือให้หน่อยครับ
แหมสมที่เชียร์
ครับผมกระชับมะม่วงนะครับ